สวัสดีค่ะ <laughs> ยัง ยังไม่พูดอีก <laughs> วันนี้น้องจะมากินข้าวให้หมดนาเลยนะ ความฝันตอนเป็นสาว เฮ้ย ไม่ใช่สิ ความฝันตอนเป็นสาว ตอนนี้ก็เป็นสาวอยู่นี่ <laughs> พูดซะแบบตอนนี้เป็นคนแก่เลย ทุกคนดูบรรยากาศข้างหลังสิ ฝนจะตก แต่ว่ามานั่งที่ในนาคิดอะไรอยู่
ชิวๆค่ะ
ไม่ชิวแล้วไหม เนี่ยข้าวเริ่มแก่แล้วทุกคน เนี่ยน้องจะแกะให้ดูเขาเรียกว่า อันนี้ข้าวพันธุ์อะไร ข้าวอันนี้เป็นข้าวเหนียวนะ แล้วก็เป็นข้าวพันธุ์เขาเรียกว่าข้าวไทยนะคะที่นี่เขาจะเรียกว่าข้าวไทย นี่มันแก่แล้ว แกะไม่ได้ เนี่ย เริ่มแก่แล้วนะ เริ่มจะเกี่ยวข้าวได้แล้ว อ่ะ ตอนนี้ก็เลย จะมาตัดสินใจแล้วก็จะให้ทุกคนพี่ๆทุกท่านช่วยคิดนะคะ ว่ายังไงดี ซึ่งว่า เออข้าวเนี้ยเริ่มแบบจะเกี่ยวได้แล้วใช่ไหม ถ้าแบบขายในตอนนี้ ถ้าขายในตอนนี้นะ เราจะได้เงินใส่กระเป๋าเลย แต่ว่าเขาจะเอาไปทำข้าว เอาข้าวเม่านะคะ ข้าวเม่าก็คือ เอาข้าวเนี่ยเอาไปแบบ เออข้าวเมาอ่ะ เขายึดถือนะ เอาไปผัดหรือเปล่า ผัดแห้งๆอ่ะ แล้วก็เอาไปตามข้าวเม่าอ่ะ ที่เขาขายในตลาดทุกปีแบบเนี้ย แบบทุกคนเห็นภาพหรือเปล่า เพราะว่าสาวๆเชียงตุงจะไปถ่ายบ่อยมากข้าวข้าวเม่าข้าวเม่า <laughs> นะ แต่น้องไม่เคยไปถ่ายนะข้าวเม่าเนี่ย แล้วเขาจะเอาข้าวนี่ข้าวนี่นะ ไปแบบผัดแล้วก็เอาไปตำแล้วก็เอาแค่ข้างในแบบนี้นะคะ แบบผัดมันจะหอมๆอย่างเงี้ยเนาะ แบบนี้แล้วก็ไปขายนะคะ ถ้าเราจะตัดสินใจที่จะขายให้เขาอ่ะเขาจะไปเอาไปทำข้าวเม่าแบบเนี้ยเนาะ เพราะว่าข้าวเราอ่ะออกก่อนคนอื่นไง แล้วก็ทำของกินแบบเนี้ยเนาะ ข้าวหอมอ่ะ ข้าวหอมที่เขียวๆอันที่เขาใส่ไอติมอ่ะเนาะ แบบนั้นใช่ไหมข้าวเม่าอ่ะ นั่นแหละ ถ้าเราขายเราก็จะได้เงินใส่กระเป๋าเลย แต่ว่าถ้ารอให้มันเหลืองแบบเนี้ย เราก็แบบต้องรออีกประมาณสิบกว่าวันนะคะ แล้วก็จะได้เกี่ยวข้าวนะคะ แต่ว่าเกี่ยวเนี่ยจะไม่ได้เกี่ยวเครื่องแบบใหญ่ๆแล้วนะคะ แต่ว่าจะเกี่ยวเป็น เป็นคนมาเกี่ยวแบบเนี้ยนะทุกคน เพราะว่าเอาเครื่องเข้ามาไม่ได้นะ มันไม่มีเส้นทางเข้ามาเลยนะ เพราะว่านาเราอยู่ข้างในเขาเนาะ ยังไงดี แต่ว่าค่าเงินก็อ่อนเนาะเราขายตอนนี้ก็คือแบบ เราได้เงินใส่กระเป๋าก็ใช่ แต่ว่าเงินนั้นมันจะหายไปทุกวันทุกวันทุกวัน <laughs> เพราะว่าใช้จ่ายทุกวันทุกวัน แต่ว่าถ้าเราเกี่ยวแล้วก็ เอาข้าวเก็บไว้ดีกว่าแบบเนี้ย เราก็สามารถได้กินทั้งชีวิต เฮ้ย ได้กินทั้งปีนะ <laughs> ยังไงดี เก็บข้าวไว้หรือว่าจะขาย โอ้น้องพองนี่ ให้คนให้พี่ๆต้อง ปวดหัวอีกด้วย ขนาดจะขายข้าวยังทำให้คนอื่น ช่วยคิดอีก <laughs> คิดด้วยตัวเองไม่เป็นหรือไง <laughs> ก็ใช่แหละ แต่ว่าถ้าคิดด้วยตัวเองเนี่ยคือแบบว่า มันคิดไม่ออกไง แบบอยากขอความ ช่วยเหลือ <laughs> ช่วยช่วยคิดนะ ข้าวสวยมาก ข้าวไทยนะ นี่บรรยากาศก็คือแบบไม่มาดูแค่สองวันเองเนาะข้าวก็คือเริ่ม เหลืองละเริ่มเหลืองนิดๆละนะ เปลี่ยนท่า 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 โอเค เปลี่ยนท่า เปลี่ยนท่า นี่สวย เออ สวยมาก บรรยากาศดี นี่
ไม่ถ่ายเหรอ
<laughs> เดี๋ยวแป๊บนึง เริ่มแล้ว เริ่ม เริ่มเหมือนคนบ้าแล้ว <laughs> มึงอะ ถ่ายไหม เอาใหม่ หนึ่ง ถ่าย โอเค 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 นี่สวยสุดแล้วเหรอ ถ้าสวยสุดแล้วอะ
เธอถ่ายเออ ถ่ายวิดีโอหรือเปล่า
<laughs> น้องเหมย <laughs> แล้วหลังแล้วเรา <laughs> นี่ <laughs> เมื่อกี้เกือบตกนาทางเพลงแบบเพลงแดนอะมา
ชิลมาก
เพราะว่า เพลงที่น้องแบบโหลดไว้มันมีเพลงเดียว แล้วก็อยากแบบเดินชิวๆไง พอเดินมาเปิดเพลงนะคะ น้องเหมยจะตกนานะคะ เต้นมาระหว่างทาง <laughs> อีกหน่อย เออทุกคน มารับน้องเหมยได้แล้ว รับไปโรงพยาบาลบ้า <laughs> ไม่ใช่ มันต้องรับไปทั้งสองคน <laughs> บ้าทั้งสอง
เพราะบ้ากันทั้งสองคนนะคะ
<laughs> โอเค ฝนมานู่นแล้วน้องเหมย นู่นเห็นไหมฝนอะ มานู่นละ
ได้ยินเสียงเลย
ไม่ ไหนๆก็มาอยู่ในทุ่งนาแบบบรรยากาศแบบสดใส แล้วก็ทุ่งนาสวยงามนะคะ แล้วน้องจะมา เอ่อร้องเพลงให้ฟัง ไม่คือเพลงนี้ที่เราเลือกมามันเข้ากับนามากๆ <laughs> นะซึ่งแบบว่าไม่มีอะไรหรอกวันนี้คืออารมณ์ดีเป็นพิเศษนั่นเองนะคะปูก็ไม่มาจับหอยก็ไม่ได้มาจับแล้วคือไม่ขอแบบมาทำบาปนะคะ <laughs> วันนี้จะมาแบบอารมณ์ดีนะคะทุกคนิ
ช วๆ
ก็เนาะคือวันก่อนก็ได้จับหอยไปนะคะก็ทำบาปอยู่ดีนะแต่ว่าวันนี้มาร้องเพลงอย่างเดียวนะโอเคเอ่อน้องมีน้องมีเพลงสองเพลงแล้วทุกคนทุกคนรู้ไหมสองเพลงนั้นก็คืออีกเพลงหนึ่งคือเออตั้งฮักใหม่นะคะทางรักใหม่นะอีกเพลงคืออันนั้นคือ cover เพลงคนอื่นไงลืมไรลืมนานะคะก็ลืมไร่ลืมนานะคะลืมไร่ลืมนาจะหมายถึงแบบผู้ชายที่แบบเคยอยู่ตรงนี้แต่ว่าลืมไร่ลืมนาไปเมาแสงสีอยู่ที่ในเมืองวันนี้เนาะอันนั้นคือ cover เพลงคนอื่นนะแล้วก็อีกเพลงหนึ่งก็คือวิอันนั้นเป็นเพลงของ พี เอฟ ซี แต่งให้เนาะทุ่งนาตอนนั้นไอ้ทุ่งนาไม่ใช่สิลูกทุ่ง <laughs> อะไรก็ทุ่งนาหมดเลยนะฝนมานู่นแล้วจะร้องให้ฟังก็คือเป็นเพลงลืมไร่ลืมนานะคะ <coughs> ถอยถอยน้องเหมยต้องถอยไปพี่จะเดินแบบ
ร้องเถอะ
slow motion
ร้องสักทีเถอะฝนกำลังจะมา
โอเคนะคะวันนี้ก็บ้าๆบอๆอยู่กับน้องบัวฟองนะคะอย่าแบบอืมแบบอย่าคิดมากนะอย่าคิดแบบน้องบัวฟองนี่ไม่มีอะไรเลยวันๆดูแล้วก็เสียเวลาไม่ใช่เนาะก็เข้ามาดูแบบขำๆสนุกๆแบบเออล้างสมอง <laughs> ล้างความเครียด <laughs> พอเข้ามาแล้วเห็นหน้าน้องพอก็น่าจะแบบไม่เครียดกว่าเดิมนะคะคิดว่าเนาะร้องเลยกว่าใช่ไหม
ร้องเถอะ
ร้องเลยกว่าเฮ้ยร้องเลยดีกว่า
ร้อง
<laughs> โอเคเริ่มยังไงนะแป๊บนึง
อ่ะ
คิดก่อนแป๊บอ๋อ <coughs> ทีกักทีทีน้องเหมย
ฮะ
ขึ้นท่อนแรก
นั่นท่อนแรกคืออะไร <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน
ผักหวานผักมือโอเคเอาใหม่โหผู้บ่าวแอบมองเดี๋ยวแป๊บนึง
อ๋อ ผู้เบาผู้เบาพี่น้องแอน
<coughs> แป๊บนึงผักหวานผักเอ้ยเสียงเพี้ยนว่ะ
มันต้องมีไมค์
<laughs> ต้องมีใหม่ผักหวานผักเมืองออกเฮินมาซอปีออกเฮินไปหึงนานบ่หันปอกมา นางทางว่าใจปี ฝนจะตก เอาใหม่เริ่มเริ่มใหม่นะ ผักหวานผักเมืองออกเฮินมาซอหาใจ ปีออกเฮินไป หึงนานบ่หันปอกมา นางทางว่าใจ ปี ให้หาเงินเก็บหอมปอกมาที่ไหนได้จ้า ใจปีไปมีคนใหม่ ใจใครได้ ปัญหา ใจใจใครไหลรถเป็นซอหาซื้อปันบ่เหมือนโตนางให้สวนให้ท่าใจ ใจบ่ใครปอกมาหิงไฟยามกัดยามใดใจบ่ใครไอแอนเดอร์ อ่ะอ่ะไม่เล่นแล้ว ใจบ่ใครปองมาหิงไฟยามกัดยามใดใจบ่ใครตากเมย ใจแค่อยู่ห้องแอร์เย็นเย็นยามฮ้อนก็กัดยามหนาวก็อุ่นใจบ่ใครปองมาจุงกวายและบ่ใครปองมาเฮ็ดให้เฮ็ดนา ใจแค่อยู่ในเมืองลงลงไปเมาแสงสี แกล้งน้องเหมยจะตกนา
จะตกจริงนะเนี่ย
เดี๋ยวไม่ดีสักคำเลยเนาะ มาดีสิขอมเจห้องอะ
ดีอยู่
อ๋อดีวะ ผักหวานผักเมืองออกเฮินมาซอหาใจ ปีออกเฮินไป หึงนานบ่หันปอกมา นางทางว่าใจ ปี ไปหาเงินเก็บหอมปอกมาที่ไหนได้จ้า ใจปีไปมีคนใหม่ ใจใครได้สร้างปัญหา ใจใจใครไหลลดปันสอหาซื้อปันบ่เหมือนโตนางเฮ็ดสอนเฮ็ดให้ท่าใจ ใจบ่ใครปองมาหิงไฟยามกัดยามใดใจบ่ใครตากเมย แป๊บนึง ขอแห้ง ใจบ่ ใจบ่ใครปอง
ใครอยู่
ใจแค่อยู่ห้องแอร์เย็นเย็นยามฮ้อนก็กัดยามหนาวก็อุ่น ใจบ่ใครปองมาจุงกวายและบ่ใครปองมาเฮ็ดให้เห็นหน้า ใจแค่อยู่ในเมืองลงลงไปเมาแสงสีและอยู่สุขสบายขับรถลาไปพับไปป่า ทางใจเก็บหอมตอมเงินและขึ้นไหวปอกมาอยู่หิมนางนางกันปัดยางขายยางเก็บหอมตอมเงินไปใจมาขอ เบากึดไอปีคนงามขึ้นลืมถิ่นฐานบ้านเกิดเมืองนอน ลืมนางคนหักของใจ ไปเมาแสงสีลืมให้ลืมนาง ตบมือสิ
ตบมือข้างเดียว
ตบมือข้างเดียวสิดังตี
ฮะ
ถ้าแฟนเธอบ่มีใจ
อ๋อ
ถ้าฉันเล่นเขาปฏิเสธไป ก็เพราะสำนี
ลืมท่อนเพลงค่ะ เราร้องไม่ได้ ฝนก็กำลังจะมา
ฝนกำลังจะมานะ
อืม
ดูดูข้าวสิทุกคน สวยงาม อ่าอันนี้น้องให้ทุกคนช่วยอยู่นะคะ ฉันคิดว่าน้องพงจะต้องทำอย่างไร
นะคะ
ระหว่างขายแล้วก็เก็บข้าวไว้กิน <coughs> แล้วก็ ข้าวเนี่ย ถ้าเราเก็บไว้กินอ่ะเราไม่รู้ไงวันอีกวันต่อไปแบบเนี้ยวันข้างหน้า เอออีกเดือนสองเดือนต่อไปข้างหน้าเนี่ยมันอาจจะแบบ เงินพม่ามันอาจจะเพ้อหนักกว่านี้นะถ้าเพ้อหนักกว่านี้อ่ะทุกคนลองคิดดู ข้าวที่เราขายสมมติว่าเราขายข้าวไปแล้วแต่ว่า เออเราได้เงินใส่กระเป๋าอะเงินเพ้อหนักกว่าเดิมอะ ลองคิดดู อ่ะเสียดายเพราะว่าข้าวมันจะแพงขึ้นไงเนาะแล้วก็เราไม่มีข้าวกินเราก็ต้องแบบ อืมเอาเงินไปซื้อข้าวอีกนะคะทุกอย่างลำบากเนาะ ชีวิตเนาะชีวิต
ทำไมเราลำบากแบบนี้
โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะขอบคุณที่รับชมมาถึงตอนจบนะคะ อ่าคลิปนี้ก็ อาจจะล้างสมองเครียดๆนะคะเพราะว่าน้องก็แบบ ปกติก็ทุกวันนี้ก็แบบทำคลิปแบบมีสาระมาทุกวันนะคะ <laughs> วันนี้ก็อาจจะไม่มีสาระนะคะก็ต้องขอโทษและขออภัยด้วยนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะคะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ